อยู่ในยุคที่คนเขาพูดถึงคำว่า Geisha คืออะไร เราก็เลยเป็นงานด่วนงานเร่งที่แบบฉบับย่อยๆ ก็คือ เดี๋ยวนี้จะแกะ Geisha แต่ละประเทศให้ดูว่ามันเม็ดเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อัตลักษณ์ของเขาเป็นอย่างไร แต่ละประเทศก็มีมีรูปลักษณ์ที่ต่างกันนะเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูนะจ๊ะ จะมีถ้าเกิดจะมี in detail กว่าเนี้ยผมจะพายูทูบเบอร์ผมไปเอธิโอเปีย footage ช่ำสนุกแน่ ทีนี้เราจะเปิดทีละอันให้ดู อันนี้เป็น Geisha บราซิลที่เราขายเมื่อเดือนที่แล้ว ที่คนสามารถไปขายแก้ว เก้าสิบเก้า บาทได้ คือเม็ด Geisha บราซิลเนี่ยเป็นเม็ด Geisha ถ้าจำไม่ผิดในใน history คือเป็นสายพันธุ์ Geisha มาจากไม่คอสตาริกาก็กัวเตมาลา ก็จะไปอยู่ใน range ของ Geisha เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสอง อ่า variety อันต่อไป Bench Maji Geisha ก็จะอยู่ใน category ของ Pure Traditional Geisha Variety ก่อนที่จะไปไฮบริดในประเทศอื่นๆ สิ่งหนึ่งที่มันจะมีความคล้ายความที่แบบนะคือมันจะอ้วนๆ แล้วมันจะรูปทรงมันจะมันจะโอเคกว่าสายพันธุ์อื่น เส้นผ่าศูนย์กลางจะค่อนข้างจะโอเค แต่แบบเอธิโอเปียมันพูดยากอะมันแบบมัน mix มาหลายสายพันธุ์เกินมันแต่อันนี้เขาพยายามจะทำให้เป็น single single variety ให้ได้ก็คือ อันนี้ก็เป็น Bench เป็น Geisha มาจาก Bench Maji region อันนี้เดี๋ยวเราไล่ก่อนบราซิลเนี่ยโซนของ commercial grade ต่อกิโล green bean เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ แปดร้อย นิดหน่อยเกือบ เก้าร้อย พอคั่วมาเนี่ยหลังจาก weight loss หรือจากจากจากคัดสีคัดอะไรเนี่ย ต้นทุนอยู่ประมาณ พันหนึ่งร้อยถึงพันสองร้อย บาท ก็เป็นหนึ่งใน Geisha ที่เราทำคอนเซปต์ว่าเออ Geisha เก้าสิบเก้า บาท เช่นเดียวกับเอธิโอเปีย เอธิโอเปียตัวนี้อยู่ใน range อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ถึง เก้าร้อย แต่ทีนี้เอธิโอเปียข้อเสียคือเขาจะมีพวกเขาเรียกว่า quaker แล้วก็เม็ดไม่สวยเยอะ บางที loss อาจจะมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์หลังจากคัดสีคัดอะไรคัดเม็ดไม่สวยออกมาเนาะอ่ามันก็อยู่ใน range ที่ประมาณต้นทุนประมาณ พันหนึ่งร้อย ถึงถึงถึง พันสองร้อย จะเป็นอยู่ใน range เดียวกับ Geisha ซึ่ง Geisha พวกเนี้ยอยู่ใน range คำว่า commercial อ่า commercial แรกคือมาจากบราซิล commercial สองมาจากเอธิโอเปีย ส่วนอันที่สามเนี่ยก็คนที่บอกว่าโอ้ปานามา Geisha ต้องแพงต้องแบบสุดๆไปเลย คือก็ไม่เสมอไป อันนี้ชื่อว่า Wild Forest Geisha ก็เป็นโปรเจกต์ Geisha ที่เราไปทำงานกับฟาร์ม Lamastus Estate เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วก็คือไปซื้อ Geisha ตามไร่ของคนปานามาต่างๆ ที่เขาปลูก Geisha ไว้ แล้วก็มาทำ processing เอง มันก็เลยเรียกว่า Wild Forest Geisha ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโปรเจกต์เนี้ยไม่ได้เป็นกาแฟที่มีคุณภาพต่ำแต่ไม่ได้สูงอยู่เป็นกลางๆ ก่อนถึงดูราคาให้ดูข้อแตกต่างระหว่างบราซิล Geisha เอธิโอเปีย Geisha แล้วก็ปานามา Geisha บ้าไปแล้ว คำเป็นปานามา Geisha เนี่ย มันจะมีคำว่า green tip กับ bronze tip อยู่ Wild Forest เนี่ยจะเป็นลูกผสมระหว่าง green tip และ bronze tip จะบอกว่าคุณภาพมันก็ไม่ได้ไม่ได้แย่ไปกว่ากันหรอก แต่สิ่งที่เราเห็นได้ก็คือเม็ดยังคงมีความคล้ายคลึงกันอยู่บ้าง ซึ่ง bronze tip เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับ Geisha มาจากบราซิล อ่า แต่เกชาที่มาจากปานามาเนี่ยมันมีสิ่งที่เขาเรียกว่าความเรียวไม่เหมือนใครเนี่ยเรียกว่าปานามาเกชา ความเรียวที่ไม่เหมือนใคร แล้วปลูกในดินภูเขาไฟ Wild Forest เกชาอยู่ใน range กิโลละประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อกิโล weight loss ไม่ได้เยอะมากเพราะอยู่ใน range ตรงกลาง คืออันนี้คือ commercial อันนี้คืออยู่ตรงกลาง ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโล ก็อยู่ที่กระปุก หนึ่งร้อย กรัมอยู่ที่กระปุก สี่ร้อยห้าสิบห้า บาท อ่ะ ต่อไป ก็คือเป็นกาแฟที่อยู่ในโซนของเรียกว่า higher end อันนี้เป็นกาแฟมาจากฟาร์ม มามาคาตา เกชามามาคาตาความสม่ำเสมอของเม็ดมีมากกว่า ถ้าทุกคนเห็นก็คือจะเม็ดเม็ดใหญ่แบบ ใหญ่เบ้อเริ่มเลย นี่อันนี้คือ Wild Forest เม็ดแบบอันนี้คืออยู่ในโซนเกรดของแบบว่า higher end แล้ว แต่ก็ไม่ได้เม็ดใหญ่กว่าไม่ได้หมายความว่ามันจะดีกว่าเสมอไปเนาะเพราะบางทีมันก็มีบางฟาร์มที่เม็ดเล็กกว่าอย่างฟินกานูโกเนี่ยฟาร์มของเขาเม็ดเล็กกว่า ทีนี้มันก็อยู่ที่ประสบการณ์หรือว่าอยู่ที่ knowledge ของลูกค้าแล้วว่า ลูกค้าจะรู้ได้ไงว่ากาแฟไหนดีก็คือผู้นำเสนอแค่ไม่ misleading information แค่นั้นเอง อันต่อไปโคลอมเบียนเกชา จี เอ็กซ์ โอ โคลอมเบียนเกชาเนี่ยเม็ดจะเห็นได้เลยว่าเม็ดเรียวยาวแต่ไม่ได้อ้วนเท่ากับปานามา แต่ก็มีเม็ดเล็กผสมเยอะอยู่เห็นไหม อันนี้เป็นกาแฟที่มีความหมักหมักหมักเลยหมักแบบหมักนานมาก ทีนี้ข้อแตกต่างของโคลอมเบีย ปานามา เอธิโอเปียและบราซิลก็คือ genetic flavor ส่วนตัวแล้วเราชอบปานามาเกชาว่าความ florality ความหอมหวานของกาแฟ แล้วเราชอบโคลอมเบียเพราะความหนักแน่นของของ flavor ของ body แต่ถ้าให้เราเลือกเราก็จะเลือกปานามาเกชา วันนี้เราจะ brew กาแฟ สาม ตัวเนี่ยพร้อมๆกันบราซิล เอธิปานามา Wild Forest แล้วก็ปานามา High End อันนี้คือเป็นอยู่ mid range อันนี้คือ High End ไปเลย อู้เราไม่ได้บอกราคาเนี่ยมามาคาต้าฟาร์มน่าจะประมาณหนึ่งต้นทุนอยู่ประมาณ หมื่น หนึ่งหมื่นกับอีก ห้าร้อย บาทต่อกิโลอ่าฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะขายประมาณแบบร้อยกรัมประมาณพันกว่าบาท แต่เราก็เลยเลือกขายเป็นหลอดแทน ทีนี้เรามาเริ่มชิมกัน เราจะใช้ base สิบสองจุดห้า กรัม ผมจะใช้วิธีเดียวกันก็คือปิดน้ำแล้วก็คนเอา ก็จะเทไปเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบ อันนี้หนึ่งต่อสิบหกแล้วกัน จะใช้ ratio หนึ่งต่อสิบหกเนาะ อันแรกเป็นบราซิล อันที่สองเป็นเอธิโอเปีย อันที่สามเป็นปานามา Wild Forest ก็คืออยู่ในขั้นเกรด mid range อยู่ในกลางๆ สามพัน สี่พัน up ต่อกิโล อันสุดท้ายก็เป็นมอกกีมอกคาเฮ้ยกาลิโดมามาคาตาฟาร์ม ฟาร์มที่ปลูกมอกกีตานี่เราก็ทิ้งไว้ สัก สอง นาที สิบห้า วินาทีแล้วค่อยเปิด ratio หนึ่งต่อสิบหก เข้า ratio out ก็ให้มัน drain ให้หมดแล้วกัน โอเค อันแรกมาแล้ว สอง นาที สิบห้า วินาทีพอป ข้อแตกต่างเลยอะเฮ้ย base coffee base แม่งต่างกันเยอะมากเลยวะบราซิลเกชา coffee base flat คือแบบ medium roast อะ coffee base แม่ง flat อันนี้เป็นแบบ light นิดๆแล้วก็ medium อันนี้คือ light light เกือบจะ medium อันนี้คือ light roast light roast เออ base แม่งต่างกันวะเพิ่งจะสังเกตนะเนี่ย เดี๋ยวอ่านให้พี่สาวชิมก่อน อันนี้
เจ้มจน
นี่แต่ก็ไม่แย่นะ บราซิลเกชาอ่าไอที่หอมหวานนะ
หวาน
เบนช์มาจิ เมื่อเช้าพี่ธเนศยังบอกเลยว่า เฮ้ย แม่งเฟี้ยว อ่า Wild Forest
หวานขึ้นเรื่อย
อ่า อันสุดท้ายแม่ง
ๆที่สุด
อ่ะที่เหลือทุกคนช่วยตัวเองนะครับ ไปละ คืองี้เราไล่กับจากแบบเกรดแบบ commercial ขายแก้วละแบบแปดสิบแปด เก้าสิบ บาทได้ ต่างพื้นที่แต่สายพันธุ์เดียวกันทำไมบางประเทศถึงปลูก commercial ได้ บางประเทศ เอ๊ะแล้วทำไมทำไมปานามาไม่ปลูก commercial ได้ คือเขาก็มีนะฮะเขาก็มีด้วย terroir ของเขาอ่ะ มันอยู่ในอีก multiverse หนึ่งอ่ะเขาก็ต้องโฟกัสใน higher quality ของเขาอยู่แล้ว แต่บราซิลด้วยความอากาศร้อน ลูกเชอร์รี่โตไวสุกเร็วเกิน เขาปลูกเกชาติดไหมก็ติดแหละ แต่เขามาโฟกัสมาเป็น commercial มากกว่าทำให้คนสามารถเข้าถึงได้ แต่อย่างที่ผมบอกไงว่า มันไม่ได้เสมอไปว่ามันจะอร่อยกว่าประเทศนั้นประเทศนี้ แต่มันก็มีบริบทต่างกัน อย่างบราซิลเขาพูดเลยว่าบราซิล natural เกชาตัวเนี้ยทำมาเพื่อเป็น commercial grade เขาทำมาทั้งหมด สองถึงสี่ ตัน ซึ่งนี่คือ commercial ส่วนเอธิโอเปียเนี่ย โอ้โหแบบ super commercial เลยเพราะว่าในดงของป่าป่าเบนช์มาจีที่เขาปลูกเขาบอกว่าเขาปลูกไว้แบบเป็นเป็นทำได้ปีละ ยี่สิบ ตัน อันนี้คือโคตร commercial เหมือนกัน ส่วนมา Wild Forest เนี่ยปีหนึ่งทำได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง ตันถึง สาม ตัน หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม ตัน ก็อยู่ใน range ที่แบบว่า สี่พัน คนอาจจะมองว่าเฮ้ยกาแฟอะไรกิโล สี่พัน บาท ต้องมองตรงนะฮะปานามา สี่พัน บาท คือกาแฟถูก คือราคาถูกราคาไม่แพง แต่อันสุดท้ายอ่ะถ้าทุกคนดูในกล้องจะดูสีหน้าทุกคนอ่ะจะแบบกินปุ๊บคือแบบอ่าคืออันสุดท้ายมันกิโลละหมื่นหมื่น up คนคนที่ไม่ได้อยู่ในธุรกิจกาแฟหรือไม่ได้ทำกาแฟเนี่ยก็คงคิดว่าแบบโหเฮียกาแฟเฮียอะไรกิโลละหมื่นบาท คุณจ่ายแก้วละเก้าสิบห้าคุณก็ได้ราคา เก้าสิบห้า บาท คุณจ่ายแก้วละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยถึงสามร้อยบาท คุณก็ได้ได้คุณภาพสองถึงสามร้อยบาท ที่ทุกคนเห็นนี่คือไม่ใช่หน้าม้านะ คือทุกคนก็คือแบบเป็นคนลูกค้าเป็นลูกค้าจนมาเป็นคนรู้จักจนมาเป็นแบบว่าแบบเป็นเพื่อนกันมาเจอหน้ากัน เรามีผู้บริโภคที่รู้จักคำว่าเกชาจริง ๆ อยู่ตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยคือกินเกชามาตั้งแต่ไหนแต่ไรทุกคนคือคนกินกาแฟที่แพงที่สุดในโลกอ่ะน่าทุกคนนะในเนี้ยใช่ที่กิน บี โอ พี เนาะเฮ้ยวันนี้เรามี บี โอ พี มาด้วยว่ะเฮ้ยเราเราจบท้ายด้วยด้วย บี โอ พี ได้ไหมครับไอซ์ทำ บี โอ พี กาแฟที่แพงที่สุดในโลกไม่เอาของเอาของพี่ก็ได้ เอ้ยชอบ energy นี้ว่ะ เราจะจบด้วยการที่กินกาแฟที่แพงที่สุดในโลกณวันนี้ พรุ่งนี้อาจจะเป็นไม่ใช่เป็นกาแฟแพงที่สุดในโลกอีกต่อไปก็ได้ เพราะพรุ่งนี้มีการประมูล เราไม่สามารถบอกได้ว่าแก้วละ เก้าสิบห้า จะคุณภาพเข้า สองร้อย บาท แต่เราต้องสื่อว่าคุณภาพมันต่างกันจริง ๆ บราซิล เอธิโอเปีย ปานามา commercial และเป็นปานามา high-end แล้วเราก็จะชงแก้วต่อไปคือเป็นปานามา very high ก็คือเป็นผู้ประมูลสารกาแฟอันดับหนึ่งของโลก อี พี นี้หวังว่า know how information พวกเนี้ยควรจะแจกจ่ายกับผู้บริโภคที่ไม่รู้ที่ไม่ได้อยู่ในธุรกิจนี้ หรือที่ไม่ได้ไม่ได้ชอบหลงใหลในในกาแฟ ที่คนคิดว่าเกชามันมีแบบเดียว no เกชามันมีเยอะมากครับ มันมีหลาย quality หลายฟาร์ม หลายเกรด หลาย processing บางอย่างมีการเอา processing มามาทำให้มันหมักหมมจนไม่มีรสชาติของเกชาอยู่ สิ่งที่ผมวางตรงนี้ก็คือเป็น pure genetic flavor ของเกชา แม้กระทั่งของบราซิล เอธิโอเปีย ปานามา และเป็นปานามา high-end คือนี่คือ pure genetic flavor จริง ๆ ให้ทุกคนได้รู้ว่านี่แหละความ elegance ของเกชาเนี่ยมันเป็นแบบนี้ และอย่างที่คนดูวิดีโอพี่โต้ง เกชาไม่ใช่กาแฟที่ดีที่สุดในโลก แต่เป็นหนึ่งในกาแฟที่มีสายพันธุ์ที่แข็งแรงที่สุดในโลก ส่วนตัวแล้ว ถ้าให้ผมเลือกได้ ผมก็อยากคงกินยูจินอยทุกวัน เก็บก่อนเฮียเดี๋ยวโดนดอย เรามีอยู่ สองร้อย กรัมอยู่ในนี้ มันอยู่ที่คนชอบว่าผมกาแฟเนี่ย เราอยู่เมืองไทยเรามีสายพันธุ์คาซิโลแล้วก็คาติมอร์เป็นหลัก ฉะนั้นเราควรจะโฟกัสสายพันธุ์พวกนี้ให้เป็นสายพันธุ์หลักของเรา แล้วก็นำส่งออกให้กับระดับ commercial ให้คนประเทศสิงคโปร์มาเลเซีย ญี่ปุ่นไต้หวันอะไรพวกเนี้ยซื้อกาแฟของไทยเหมือนที่เขาซื้อกาแฟบราซิล แล้วก็ไปทำเป็น commercial grade ให้เป็นสินค้าส่งออกอันดับต้นๆของประเทศ ซึ่งเราทำได้ ถ้าเราช่วยกันรณรงค์ให้ทุกคนหันมาโฟกัสทำกาแฟที่ตัวเองมี ไม่ต้องไปตัดทิ้งแล้วไปปลูกอะไรไร้สาระ เพราะว่าพื้นเพเราไม่เหมาะ น่านก็พอปลูกได้แหละก็โอเคแหละ แต่ก็บ้านเราไม่ไม่มีภูเขาไฟอ่ะ ยังไงก็เทียบกับปานามาไม่ได้หรอกจ้า แล้วอย่าลืมว่ากาแฟพวกนี้มัน pure genetic มาจากปานามาเนอร์ ผู้ประมูลสารกาแฟอันดับหนึ่งของโลกเฮียโค้ชอยากได้อันนี้เป็นเป็นนี่เลยอะเป็นปก ผู้ประมูลสารกาแฟอันดับหนึ่งของโลกโคตรเฮียขอบคุณอภินันทนาการมาจากน้องดรีม ในใจคงแบบว่า เอ้ย กูแม่งมาทำกับพี่ปาร์คสองคนได้กินสองคน <laughs> ฮ่าฮ่าเต็มร้านเลยเฮียฮ่าฮ่ามาจากไหนวะเนี่ยโอ้ยเนี่ย บี โอ พี กูเสพเก็บไว้จะมานั่งเสพกับพี่ปาร์คสองคนชิวๆบอกตรงว่าแค่มีโอกาสได้ประมูลแล้วก็ได้มาแชร์ทุกคนเนี่ยก็เป็นคนที่โชคดีมากนะบอกตรง มันเป็นสิ่งที่แบบเหนือคำบรรยายนะฮะ ผมอยากจะบอกทุกคนว่า experience ของเรามันต่างกัน แต่ถ้าเกิดครั้งครั้งหนึ่งคุณได้กิน Best of Panama จะเป็นปีไหนก็ตาม เขาเรียกว่าประสบการณ์ของชีวิต แล้วจะบอกว่าเนี่ยคุณมีเงินเนี่ยผมก็ไม่ทำให้คุณกินนะ ถ้าคุณไม่รู้จัก บี โอ พี
จาก บี โอ พี สู่ปางขอน
เออ จริง นี่พนักนี่พวกนี้อยู่ด้วยกันอ่ะ มีคนจะมากิน บี โอ พี ไม่ขายครับ เริ่มจากปางขอนก่อนได้ไหมครับ คือเขาบอกว่าเขากิน rum raisin barrel aged มาก่อน ขอรบกวนคุณลูกค้าเริ่มจากทานปางขอนก่อนได้ไหมครับ แก้วละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ในใจคือ เฮ้ยกูควรขายแก้วละเก้าพันเก้านะ ไม่ ไม่ได้บอกว่าไม่อยากขายให้เขา แต่เราเขายังไม่รู้ value ของของของ product นี้ ถ้าเขารู้ value ของ product เนี่ย ยังไงเราก็อยากทำให้เขาทาน เหมือนคนที่มาจาก ยู เอ อี อ่ะ เข้ามาตอน สิบโมงแล้ว แล้วน้องๆบอกว่า เออ เจ้าของร้านยังไม่เข้า รอ สอง ชั่วโมงอ่ะเขาตั้งใจมากิน Best of Panama ที่นี่เท่านั้น มาตอนมาเมืองไทย ขอชิมกัน ไม่ชิมกันว่าอร่อยเปล่า ดิม ของดิม ที่เหลือเป็นปัญหาของดิมแล้ว พี่ไม่ พี่พี่จบแล้ว ถ้าเทียบแล้วไอเนี้ยมาบ่อยกว่าคนอื่นอีก จริง กูกินแล้วไม่เอาแล้วเบื่อแล้วเฮีย วันก่อนกูเพิ่งกินไป วันก่อนกูโมโห ตัวเองกูนั่งทำกินไปแก้วหนึ่งอะ ดีมงคิดในใจว่าไอสัตว์เอ้ยกูแม่งกะจะมากินคนเดียวหมดเลย เออ เฮ้ย ดีมดีมค่อยๆจิบดิดีมไม่ใช่เหล้านะเว้ย แบบ